งั้นขอสาม trick ในการไลฟ์ TikTok ให้ปังของคุณมีอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง
หนึ่งข้อแรกนะคะ ต้องจริงใจ แสดงความจริงใจและเป็น character สะท้อนให้เห็นว่าเราต้องมีความจริงใจต่อลูกค้าก่อน ข้อที่สองสำหรับเมย์นะ knowledge ความรู้ที่เราต้องรู้จริงกับสิ่งสิ่งนั้น มันถึงจะไลฟ์ไม่ใช่ entertain ไลฟ์ขายของ ไลฟ์หาเงิน ไลฟ์ที่สร้างเงิน มันต้องรู้จากสิ่งที่เราทำข้อที่สาม adaptability พี่ต้องปรับตัว การไลฟ์สดไม่มีสคริปต์ตายตัว no script มันต้องปรับตัวแล้วต้องสมองไว ต้องรู้ว่าต้องจัดการอะไรกับหน้าไลฟ์ไม่มีหรอกกฎตายตัว เอาวางไว้เป็น standard ว่าเราทำอะไรทำอะไร สุดท้ายเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะมันจะมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าเสมอมาหาคุณอย่างคำถามเยอะแยะมากมาย
สามเทคนิคในการขายของไลฟ์พูดปุ๊บปิดการขายคนกดซื้อแล้วก็จ่ายตังค์ทันที
ก็คือหนึ่งต้องไม่ผิดกฎก่อนนะ <laughs> ไลฟ์ TikTok ต้องห้ามผิดกฎ คือหนึ่งต้องสามารถอธิบาย Key Benefit ให้ได้สั้นๆ โปรโมชั่นหรือทำอะไรก็ทำตามที่ทำให้เขารู้สึกว่านี่คือ Golden Time ไม่กดตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
อืม
ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว หมดแล้วหมดเลยพลาด คุณต้องมีสิ่งนี้มาให้เขา privilege และควรทำอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ทำให้เขาเสียใจอะยกตัวอย่างเช่น สิ่งนี้มาแถมแค่ตรงนี้ จัดโปรอันนี้ถ้าเพราะสิ่งนี้เดือนหน้าไปหาสิ่งใหม่ซะไปหาสิ่ง
ไม่ใช่ว่าเดินหน้าผมหน่อยไม่ได้
มัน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 จะมันสามมันแปลว่าคุณไม่ซื่อสัตย์
โอเคสอง
อ่ะเนี่ยอันนี้สิ่งสองอันที่สามคือ
เดี๋ยวเอ่อนี่คือคำพูดที่พูดปุ๊บเขากดสั่งซื้อเออเขากดเลยกดใส่ตะกร้า
กดเลย กดใส่ตะกร้าเลย
แล้วแล้วเผลอ
ใช่
จ่ายด้วยอ่ะ
และต้องทำให้ลูกค้าไม่ cancel
อืม
เพราะว่า rate cancel order นี่สูงนะพี่
ครับ
คุณต้องทำยังไงให้ลูกค้าว่าหนึ่ง cancel แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ต้องพยายามทำแบบเมนึงนะ ห้าม cancel นะ cancel แล้วไม่สวยไม่รวยไม่ต่ออะไรเงี้ย
เออ
หนูจะเป็นแบบนี้คือแบบสนุกสนุกตลกไปแต่มันคือสะท้อนถึงความเรื่องของความจริง เพราะฉะนั้นหนึ่งบอก
อืม
benefit สินค้าที่ชัดเจน ไม่ผิดกฎรวดเร็ว สอง กระตุ้นให้คนว่าต้องซื้อตอนนี้หาโปรโมชั่นพิเศษหาแคมเปญพิเศษ และต้องเป็นสิ่งนั้นจริงๆ คือแสดงความจริงใจเขาเห็นจริง ๆ ว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ เฉพาะสิ่งนี้ และสุดท้ายท้ายที่สุดพยายามทำยังไงได้ให้ทำตามสิ่งที่เราพูดหนึ่งอย่าทำให้เกิดการยกเลิกนะ คือ commitment อะขอ commitment จากลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น commitment ที่หนึ่งจ่ายเลยกดเลยกดทันที อัตราการยกเลิกจะได้ต่ำสองสิ่งเนี้ยมันจะมันจะแบบคุ้มค่าที่สุดและทำให้เขาอยากได้อะไรต่อ แล้วก็มีอะไรต่อสมมติซื้อแล้วกดแล้ว แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกสิบนาทีมันจะมีสิ่งอะไรอีกเข้ามาอะไรเงี้ย
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
มาร่วมหาตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า Come explore the better you สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ ยู โอ บี Live M Sphere ลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรี